คิดดูสิคะ ถ้าวันหนึ่ง คุณเจอไดโนเสาร์เดินอยู่หน้าบ้าน คุณจะรู้สึกยังไงบ้างคะ ฟังดูเหมือนเรื่องเพ้อฝัน แต่ที่ฉันจะเล่าให้ฟังวันนี้ อาจจะแปลกใจไม่น้อยกว่าเลยล่ะค่ะ เพราะมีสัตว์หลายตัวที่เราเคยคิดว่าตายหมดแล้ว แต่กลับถูกพบอยู่ดีๆ ในโลกใบนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง สัตว์สูญพันธุ์ที่ถูกพบ หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Lazarus Species นะคะ ชื่อมาจากบุคคลในไบเบิลที่ฟื้นจากความตาย ตรงกับสัตว์พวกนี้ที่กลับมาจากความตายได้เหมือนกันค่ะ อันดับที่ ห้า นกทาคาเฮ อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่นิวซีแลนด์กันค่ะ รู้จักนกทาคาเฮไหมคะ นกใหญ่สีน้ำเงินเขียวสวยงามที่บินไม่ได้ แต่วิ่งเก่งมาก ปี หนึ่งแปดเก้าแปด นักวิทยาศาสตร์ประกาศว่า นกตัวนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว หลังจากที่พวกมันถูกล่าโดยมนุษย์ และถูกสัตว์ต่างถิ่นที่มนุษย์นำมากินจนหมด แต่รู้ไหมคะ ห้าสิบ ปีต่อมาในปี หนึ่งเก้าสี่แปด มีคนพบนกทาคาเฮอีกครั้ง และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ พวกมันมีอยู่หลายร้อยตัว ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกของเกาะใต้ ตอนนี้ทางการนิวซีแลนด์มีโครงการอนุรักษ์อย่างจริงจัง และจำนวนนกทาคาเฮก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แล้วคุณล่ะคิดยังไง ถ้านกที่ตายแล้ว ห้าสิบ ปี กลับมามีชีวิตอีกครั้งจะรู้สึกยังไงบ้างคะ อันดับที่ สี่ กิ้งก่ายักษ์โบคอร์ด ต่อมาเรามาที่เกาะแกรนเทียร์กันค่ะ มีกิ้งก่าตัวหนึ่งชื่อว่า Terror Skink หรือกิ้งก่ายักษ์โบคอร์ด ฟังชื่อดุแล้วใช่ไหมคะ กิ้งก่าตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่ากิ้งก่าธรรมดามาก ยาวได้ถึง ห้าสิบ เซนติเมตร และมีฟันแหลมคมมาก นักวิทยาศาสตร์รู้จักมันครั้งแรกในปี หนึ่งแปดเจ็ดหก แต่หลังจากนั้นก็หายไปจนทุกคนคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ปี สองพันสาม ทีมนักสำรวจไปเจอกิ้งก่าตัวหนึ่งที่ดูแปลกๆ ใต้ใบไผ่ที่ร่วง หลังเก็บตัวอย่างไปตรวจ ดี เอ็น เอ พบว่าเป็น Terror Skink ตัวจริงเลยค่ะ มันซ่อนตัวอยู่ในป่าดงดิบของเกาะเล็กๆ มาตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี การค้นพบนี้ทำให้เข้าใจว่าทำไมมันถึงหายไปนานขนาดนี้ เพราะพวกมันออกหากินแค่ตอนกลางคืน และซ่อนตัวเก่งมาก จนคนหาไม่เจอไงล่ะคะ อันดับที่ สาม ปลาซีลาแคนท์ อันนี้เป็นการค้นพบที่สะเทือนโลกวิทยาศาสตร์เลยค่ะ ปลาซีลาแคนท์หรืออีกชื่อหนึ่งคือ ปลาฟอสซิลมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์พบฟอสซิลปลาตัวนี้มากมาย และคิดว่ามันสูญพันธุ์ไปพร้อมกับไดโนเสาร์แล้วตั้งแต่ หกสิบหก ล้านปีที่แล้ว จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หนึ่ หนึ่งเก้าสามแปด Marjorie Courtenay Latimer นักวิทยาศาสตร์สาว เดินไปดูปลาที่ชาวประมงจับได้ แล้วเจอปลาแปลกๆตัวหนึ่ง เมื่อส่งรูปให้ศาสตราจารย์ เจ แอล บี Smith ดู เขาแทบเป็นลมเลยค่ะ เพราะมันคือปลาซีลาแคนท์ตัวจริง ปลาที่ควรจะตายไปแล้ว หกสิบหก ล้านปี มาปรากฏตัวอย่างมีชีวิตชีวา ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ปลาตัวนี้เกือบไม่มีวิวัฒนาการเลย เหมือนกับที่มันเป็นมาตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์ เลยได้ชื่อว่าฟอสซิลมีชีวิตค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะ มันเหมือนเจอไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตอยู่เลยใช่ไหมคะ อันดับที่สอง หนูช้างโซมาเลีย อันดับสอง เรามาที่แอฟริกาค่ะ มีสัตว์เล็กๆ น่ารักตัวหนึ่ง ชื่อว่าหนูช้างโซมาเลีย ฟังชื่อแล้วอาจจะงงว่ามันคือหนูหรือช้างกันแน่ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่หนู แต่เป็นญาติใกล้ชิดกับช้างมากกว่าค่ะ มันมีจมูกยาวคล้ายงวงช้าง เลยเรียกว่าหนูช้าง แต่ตัวเล็กแค่ฝ่ามือเราเองเท่านั้นเอง นักวิทยาศาสตร์รู้จักมันครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกแปด จากตัวอย่างที่เก็บมาจากประเทศโซมาเลีย แต่หลังจากนั้นไม่มีใครเจอเลย จนทุกคนเริ่มคิดว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ปี สองพันสิบเก้า ทีมนักวิทยาศาสตร์จากสหรัฐไปตั้งกล้องดักถ่ายในป่าแห้งของจิบูติ และก็เจอมันค่ะ หนูช้างเล็กๆ วิ่งอยู่ข้างหินใหญ่ หลังหายไป ห้าสิบ ปีเต็ม การค้นพบนี้พิสูจน์ว่าธรรมชาติยังมีความลับซ่อนอยู่เยอะมาก และบางครั้งสัตว์ที่เราคิดว่าหายไป ก็อาจจะแค่ซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงเองละค่ะ อันดับที่หนึ่ง เต่าเกาะเฟอร์นันดีนา อันดับหนึ่งที่จะทำให้คุณทึ่งที่สุด คือเต่าเกาะเฟอร์นันดินาที่หมู่เกาะกาลาปากอส เต่าตัวนี้ถูกพบครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก โดยนักสำรวจชื่อ รอโลเบก หลังจากนั้นก็หายไป หนึ่งร้อยสิบสาม ปีเต็ม ทุกคนคิดว่าเต่าสายพันธุ์นี้สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างแน่นอน แต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ทีมนักวิจัยจากเอกวาดอร์ พบเต่าตัวเมียอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปี อยู่ในป่าทึบของเกาะเฟอร์นันดินา พวกเขาตั้งชื่อเต่าตัวนี้ว่าเฟอร์นันดา ที่น่าตื่นเต้นก็คือ เมื่อตรวจ ดี เอ็น เอ พบว่าเต่าตัวนี้เป็นสายพันธุ์เฟอร์นันดินาแท้ๆเลยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้น ทีมวิจัยยังพบร่องรอยว่าอาจจะมีเต่าตัวอื่นๆ อยู่ในเกาะแห่งนี้อีกด้วย การค้นพบเต่าเฟอร์นันดาไม่เพียงแต่พิสูจน์ว่าธรรมชาติยังเก็บความลับไว้ได้มากมาย แต่ยังให้ความหวังในการอนุรักษ์สายพันธุ์ที่กำลังจะสูญหายด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าธรรมชาติยังมีเซอร์ไพรส์ให้เราเสมอ สัตว์ทั้ง ห้า ตัวที่เราเล่าให้ฟังวันนี้ พิสูจน์ว่าบางครั้งเราอาจจะรีบสรุปไปเร็วเกินไป การประกาศว่าสัตว์ชนิดไหนสูญพันธุ์ไปแล้วนั้น ต้องมีหลักฐานที่แน่ชัดจริงๆค่ะ และที่สำคัญคือการค้นพบของสัตว์ Lazarus Species พวกนี้ ยังเตือนใจเราให้ดูแลโลกใบนี้อย่างดีด้วยนะคะ เพราะไม่รู้ว่ายังมีสัตว์อะไรซ่อนอยู่ที่เราไม่เคยรู้จักเลย แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเรื่องราวเหล่านี้ คุณเชื่อไหมคะว่าอาจจะมีสัตว์ที่เราคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ยังซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกใบนี้ มาแชร์ความคิดกันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ